เคล็ดลับการลดน้ำหนักถึง 18 กิโลของคุณหมอเหลียงค่ะ เป็นคุณหมอชาวจีนท่านหนึ่งนะคะ คุณหมอลดน้ำหนักได้ถึง 18 กิโลค่ะ จากที่คุณหมอเป็นคนที่ดูแลคนไข้อยู่มากมายวันหนึ่งคุณหมอไปตรวจเองได้พบว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะไขมันพอกตับก็มีภาวะไขมันสูงเกินเหตุค่ะ โดยที่คุณหมออยากจะมาแชร์เคล็ดลับให้กับทุกคนฟังดังนี้ค่ะ แรกต้องลดปริมาณ carb ลงอย่างน้อยมากกว่าครึ่งหนึ่ง อันดับที่ 2 ก็คือเพิ่มปริมาณการกินโปรตีนกับผักค่ะ อันดับที่ 3 ก็คือในมื้ออาหารต้องทานโปรตีนกับผักจนอิ่มก่อนคาร์โบไฮเดรต carb ต่างๆ ให้ตบท้ายเป็นตอนท้ายค่ะ อันดับที่ 4 ก็คือคุณหมอต้องทำ IF ค่ะท่องไว้นะคะ ครบ 12 ชั่วโมงที่ไม่มีอาหารอยู่ในกระเพาะเลย ร่างกายถึงจะจุดไฟเตาเผานี้ขึ้นมานำไขมันเก่าในร่างกายเราไปใช้ ถ้าเรากินอะไรเข้าไปแม้กระทั่งนิดเดียวที่มีแคลอรี่พอมันมีแคลอรี่ร่างกายจะหลั่งอินซูลินออกมา มันจะไม่เอาไขมันของเรามาใช้เลย ดังนั้นก็คือการที่งดอาหาร 12 ชั่วโมงก็คือไม่มีอาหารที่มีแคลอรี่เข้าไปเลย ครบ 12 ชั่วโมงร่างกายจะจุดเตาเผาไขมันขึ้นมา ร่างกายถึงจะเริ่มดึงไขมันเก่ามาใช้ไปเรื่อยๆให้งดอาหารอย่างน้อย 16-18 ชั่วโมง เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีไขมันเผาผลาญได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนปริมาณโปรตีนแล้วก็ผักแล้วก็คาร์โบไฮเดรตที่แนะนำต่อวันนะคะ ให้โปรตีนกับผักเนี่ยมีปริมาณ 2 ต่อ 2 ต่อ 1 ค่ะ ก็คือ carb เนี่ยเป็นแค่ 1 ส่วน แล้วก็โปรตีนเป็น 2 ส่วน แล้วก็ผักเป็นอีก 2 ส่วน และอย่าลืมนะคะ ต้องทานโปรตีนกับผักให้รู้สึกอิ่มเลยก่อน และถึงจะตาม carb เข้าไปเพราะว่า carb เนี่ยน้อยกว่า 1 ส่วนได้จะดีมากค่ะ และคุณหมอเหลียงนะคะยังเสริมอีกว่าคุณหมอออกกำลังกาย 150 นาทีใน 1 สัปดาห์ค่ะ วิ่งแบบช้าหรือว่าเป็นการเดินเร็วแค่นั้นนะคะ แล้วก็มีออกกำลังกายด้วยการ HIIT ที่ให้หัวใจเต้นเร็วมากๆแค่ period ละ 7 นาทีสลับกันค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คุณหมอก็เลยมีภาวะไขมันพอกตับที่หายไปเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักลดลง 18 กิโลค่ะอย่าลืมนะคะ 3 อย่างที่เอ๋บอกอันดับแรกก็คือปรับอาหารค่ะ ทานโปรตีนกับผักให้จบก่อนให้อิ่มก่อนแล้วค่อยทาน carb นะคะ อันดับที่ 2 ทำ IF ค่ะ ให้อดอาหารเกิน 16 ชั่วโมงขึ้นไปในแต่ละวันนะคะ อันดับที่ 3 คือการออกกำลังกายค่ะ คือปรับเปลี่ยนเอาตามเหมาะสมตามสุขภาพตามรูปร่างของเราได้เลยค่ะ ไม่ว่าใครจะหนัก100กว่าโลก็สามารถลดน้ำหนักจนกลายเป็นไซส์คนปกติได้แน่นอนถาวรและยั่งยืนค่ะ